สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดาวลูกไก่มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ จากปลายริบบิ้นนะคะ วัดถึงตรงรอยที่เราจะพับนะคะ ประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พับลงไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานนะคะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอาเส้นที่สองมาคล้องลงไปนะคะ เส้นสั้นไว้ด้านบนเสมอนะคะ นะคะ เส้นที่สามค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ แล้วก็คล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือนะคะ สอดเข้ามานะคะ ตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ แล้วก็ทำการรวบปลายหางของเส้นที่สามนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เหรียญลงไปนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ จากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวาเราพับไปที่ซ้ายนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราพับขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ เราสอดมานะคะ ตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาทะลุออกทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ สอดไปที่ขวามือค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ เราสอดไปที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ แล้วจับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ แล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐาน แล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะกลับลงมานะคะสอดด้านล่างนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะเราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือค่ะจับปลายริบบิ้นนะคะกลับลงไปนะคะด้านล่างสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะแล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับค่ะ เราก็ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเป็นกลวยทั้งสี่ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะแม่เหมียวจะทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะเอาสองเส้นนี้หลบมานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะพับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็จับตรงฐานริบบิ้นนะคะ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะให้ปลายริบบิ้นเส้นที่เราทำนะคะออกมาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะบิดปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ให้เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะตรง กลวยนี้นะคะ ปลายริบบิ้นนะคะก็คือนี่นะคะดึงออกมาค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ ก็คือเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือเรานะคะเนี่ยนะคะทางซ้ายมือ เราก็จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือค่ะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะพับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ จับฐานริบบิ้นนะคะ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะให้ปลายริบบิ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเส้นที่เราทำนะคะออกมาทางขวามือนะคะ แล้วก็จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในค่ะ ให้เป็นรูปกลวยอย่างนี้นะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะที่กลวยตรงนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะก็คือเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะจับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะพับลงมาด้านล่างนะคะพับลงมาด้านล่างนะคะแล้วจับฐานริบบิ้นตั้งขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเส้นที่เราทำนะคะออกมาทางขวามือนะคะแล้วจับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะม้วนเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่กลวยนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาออกกลวยด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะจับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะจับตรงกลางเส้นริบบิ้นพับลงมาด้านล่างนะคะแล้วจับฐานริบบิ้นตั้งขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จับตรงกลางเส้นริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในนะคะแล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ นี่นะคะเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะพลิกกลับด้านค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะเส้นริบบิ้นนะคะจากข้างบนนะคะเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากทางขวามือนะคะเราสอดไปที่ซ้ายมือนะคะ เส้นริบบิ้นนะคะจากข้างล่างนะคะเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายนะคะเราสอดไปที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ